สวัสดีอีกครั้งนะครับทุกท่านครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาสู่ Bolaven คลิปที่สองนะครับหลังจากที่คลิปแรกได้พาทุกท่านเดินที่จุดสตาร์ทตรงบริเวณ โฮมสเตย์ตรงด่านใหญ่นะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับผมประมาณสามชั่วโมงนะครับผ่านน้ำโอ้สนุกมากๆเลยครับผมตอนนี้ จะพาทุกท่านไปกางเต็นท์อยู่บนบริเวณที่ราบสูง Bolaven นะครับ
ถึงแล้วจ้า ที่ราบสูง Bolaven นี่จ้ะ เราจะกางเต็นท์กันตรงนี้ครับ มันสวยสมกับ สองสาม ชั่วโมงที่เราเดินฝ่าป่าฝ่าน้ำมาจริงๆ เราจะพักกันบริเวณนี้นะ คือว่าระหว่างการที่กำลังจะกางเต็นท์นะครับโอ้โหหมอกลง พึบเลย นี่บ่ายสามแล้วเนี่ย หมอกลงจัดมาก โอเคเดี๋ยวจะกางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์กัน คืนนี้เราจะนอนตรงนั้นนะ นี่นะครับกำลังจะก่อไฟทำอาหารนะครับ ตรงนี้ ทีมแม่ครัวครับ อาหารเย็นของพวกเรา
ระหว่างรอพี่ต้ากับพี่ปองทำอาหารค่ำให้กับเรานะครับ ก็ไปเดินเล่น ชิลๆครับผมอากาศดีมาก นี่ครับผมนานแล้วนะครับที่ไม่ได้เห็น เอ่อ ต้นไม้ที่เรียกว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ โห คือตรงเนี้ยเยอะมากๆครับ เดินไปตรงไหนก็คือเจอทั้งหมดเลยนะครับ คือธรรมชาติตรงที่นี่เขาค่อนข้างแบบ โห อุดมสมบูรณ์สุดๆไปเลย ก็เดี๋ยวสักพักฝนก็ตกๆหยุดๆนะครับผม ฉะนั้นแล้วลื่นมากครับ เดินระวังด้วยนะครับตอนนี้ข้าวที่หุงไว้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ มีกลิ่นหอมมาฉุยๆเลยครับผม
พ่อครัวแม่ครัวของเรานะครับ
นี่ก็เป็นลูกหาบนะครับที่เดินทางมาพร้อมกับเราชาวสปปลาวครับ ระหว่างรอผมเองก็จิบเบาๆครับผมเย็นๆ ดับกระหาย หายเหนื่อยไปเลยครับ โอ้ยบรรยากาศฟินมาก
หายเหนื่อยหายหน้ามืดเลย
ระหว่างที่เราทานข้าวเย็นกันนะครับ หมอกก็ลงมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห อากาศนี่แบบว่าฟินจริงๆครับผม ในรอบปีนี้ผมคิดว่าทริปนี้เป็นทริปที่ผมรู้สึกมีความสุขที่สุดแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเดินมาเหนื่อย แต่พี่ๆที่เป็นไกด์เนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยคือยังแค่น้ำจิ้มนะครับ ของจริงเนี่ยรอพวกเราอยู่วันพรุ่งนี้นะครับ ฉะนั้นวันนี้เรารีบกินข้าวเสร็จแล้วก็อ่าอาจจะมีสนุกสนานกันเล็กน้อยกลางคืนแล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนกันนะครับ
ขณะนี้เวลาตีสองครับ ตื่นมาก็ฝนตกลมแรง ก็ตอนนี้รู้สึกว่ามันมีน้ำอยู่ใต้เนี่ย เหมือนกับนอนอยู่ในถุง ถุงน้ำเลย กำลังเสียวอยู่ว่าน้ำมันจะทะลุขึ้นมาได้หรือเปล่า อยู่ในลูกโป่งใส่น้ำอะ เข้ามานอนเล่น กะว่าจะออกไปนั่งเล่นต่อ หลับประมาณทุ่มครึ่ง หลับเฉยเลย <laughs> เนี่ยได้ยินเสียงไหม ถ้าคืนนี้ฝนตกแสดงว่าพรุ่งนี้เช้า <laughs> หมอกและทะเลหมอก คงสวยน่าดู แต่ว่าถ้าผ่านคืนนี้ไปได้ แบบไม่เปียกนะ พรุ่งนี้คงสวยเลยแหละ แล้วเราไปต่อกันที่น้ำตกอีกสองที่นะครับพรุ่งนี้ ได้ เต็นท์ใหม่นะ มันต้องผ่านไปได้ดิ นี่เลยตัวอย่าง เรามีน้ำใช้แล้ว ตีสองครึ่ง ตื่นขึ้นมาแล้วอะหลับยาก ไม่รู้จะยังไงต่อนะครับ ฝนก็ยังตกอยู่ฟ้าก็ร้องระงมเลย เอาอย่างนี้ โอ้ดี ดีเลยแหละ ดีเลย